สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Running Universe สำหรับกติกาเกมของเรานะคะ ก็จะแบ่งผู้เข้าแข่งขันออกเป็น สอง ทีมค่ะ คือทีมสีแดงกับสีน้ำเงินนะคะ โดยจะให้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมค่ะ เข้าไปหาซองค่ะ โดยในซองนี้นะคะจะมีชื่อของดาวเคราะห์อยู่ค่ะ ซึ่งถ้าหากผู้ใดนะคะ หรือสมาชิกในทีมใดเนี่ยหาได้ก็จะมีโอกาสได้ดึงป้ายชื่อของสมาชิกอีกทีมหนึ่งออกค่ะ ซึ่งเป็นการทำลาย จำนวนผู้เข้าแข่งขันของอีกทีมหนึ่งนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสชนะมากขึ้นค่ะ และท้ายเกมนะคะ เมื่อทุกซองเนี่ยถูกหาครบหมดนะคะ เราจะมานับจำนวนซองกันค่ะ ถ้าทีมไหนสามารถหาซองได้มากกว่า ทีมนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะค่ะ ตอนนี้นะคะ ดูเหมือนว่าผู้เข้าแข่งขันของเรานะคะ จะวิ่งออกไปแล้วค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็ดูวิ่งไปอย่างเร่งรีบมากเลยนะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ เอ๊ะแต่เดี๋ยว ตอนนี้เหมือนบัมจะเจอซองแล้วนะคะโอ้โหเร็วมากๆเลยนะคะ
แผนเราคือแผนใจตุ๊ดครับ คือเราจะให้มันฆ่ากันอ่อนแล้วเราค่อยไปฆ่ามันทีหลัง เข้ามาเข้ามาเร็วครับ
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนกับว่าแต้งนะคะ แต้งกำลังจะเจอเหมือนกันค่ะ ค่ะแต่ดูทางนั้นนะคะ ก็เหมือนบอลจะเจอเหมือนกันนะคะ ก็เร็วพอๆกันเลยค่ะ อ๋อค่ะ
ดาวอังคาร
ค่ะ เอ๊ะแต่ว่าทางนั้นนะคะ ดูเหมือนกับว่า เอ่อ แอนกับนิ้งนะคะ ก็เจอแล้วนะคะ เจอพร้อมกันเลยค่ะ อืมค่ะ เร็วกันมากๆเลยนะคะ
เขารู้แล้วครับว่าเราเป็นคน ให้มันฆ่าตายแล้ว
ค่ะ ตอนนี้นะคะดูเหมือนกับว่าแป้งกับออมนะคะกำลังจะสู้กันค่ะ
ฟังเสียง ค่อยๆตาย โง่
โอ้ตอนนี้
โง่จริงๆเอาเลือดไปเสียอะไรก็ไม่รู้
กำลังแย่งกันดึงเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ดูทางนู้นนะคะ ดูเหมือนกับว่ามอสจะเจอแล้วค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเจออะไร ดวงอาทิตย์นะคะ ตอนนี้มอสเจอดวงอาทิตย์แล้วค่ะ ค่ะ ในที่สุดนะคะ แต้งก็ถูกดึงชื่อออกค่ะ แล้วก็เจก็แพ้นะคะ
มึง มึง ไปไหมร้านปะกูเฮ้ยไม่ตรงนั้นกูว่าไม่มีอ้าว
โอ้โหดูตรงนั้นนะคะ เหมือนจะมีสถานการณ์ตื่นเต้น
ไม่ไปยืน
แฮมกับอิงฟ้านะคะกำลังสู้กันค่ะ อืมกำลังฉุดกระชากกันเลยนะคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะคะ สุดท้ายเป็นยังไงคะ สุดท้ายป้ายชื่อก็หลุดออกทั้งสองคนเลยนะคะ ค่ะแต่ดูดูตรงนั้นนะคะ เหมือนกับว่า เอ๊ะบอลจะโดนลุมนะคะ เหมือนกับว่าตอนนี้บอลกับมะตูมกำลังจะลุมลุมบอลแล้วค่ะ บอลนี่น่าสงสารจริงๆเลยนะคะ
ลุกมัน
โดนสองคนลุมค่ะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าบอลจะทำยังไงนะคะ
You know
แต่ตอนนั้นแอนแอนมาจากไหนคะ สุดท้ายแอนก็ดึงป้ายชื่อของบอลออกนะคะ แล้วบอลก็แพ้ค่ะ
หมัดเหรอ
เดี๋ยว
แดงแดง
เอาไว้ก่อนเราฆ่า
ไม่กูไม่กู มันรักไหมวะ ลูกสาวคาน เฮ้ย รอมึงลง
ค่ะ ดูตรงนั้นนะคะ เหมือนกับว่าแอนกำลังจะไล่ออยค่ะ โอ้โห ตอนนี้ทั้งคู่กำลังวิ่งแล้วนะคะ แอนนี่วิ่งเข้าไปหาออยเลยค่ะ ค่ะ และทั้งคู่ก็สู้กันนะคะ สู้กัน สู้กัน แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็โดนดึงออกทั้งคู่เลยค่ะ
หาไม่เจอแล้วซองเลยอะ ฮะ โอ้ยหมุย
เห็นศัตรูคนนั้นไหม เตรียมตาย
ตอนนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเหมือนทางนู้นนะคะ จะมีมอสกับมะตูมนะคะกำลังสู้กันอยู่นะคะ
ดู แกได้เลยไม่มีซอง
โอ้โห ตอนนี้ทุกคนกำลังเคร่งเครียดมากค่ะ แล้วก็ตรงนั้นนะคะ เห็นไหมคะ ซอง ซองตกนะคะ แต่ว่ามีใครก็ไม่รู้ค่ะเดินเข้ามา นิ้งนะคะกำลังเดินเข้ามาค่ะแล้วก็
เอ้าไอ้เหี้ย
ฉกซองไปเลยนะคะ สุดท้ายมอสก็แพ้นะคะ ก็โดนมะตูมดึงชื่อออก
เปล่ากูหลบ mission ตูด complete ซ่อนอยู่ประมาณสิบนาที
โอ้โห ตอนนี้นะคะ ดูเหมือนกับว่าผู้เล่นทีมสีแดงนะคะ จะแพ้กันไปหมดแล้วค่ะ ค่ะแล้วก็ทีนี้ก็เหลือทีมสีน้ำเงินสามคนค่ะเหลือใครบ้างคะตอนนี้ มะตูมนะคะบัมแล้วก็
ฟ้า
นิ้งค่ะตอนนี้ก็เหลือซองอยู่หนึ่งซองนะคะ ทั้งสามคนเนี่ยก็ต้องช่วยกันหาค่ะ
ว่า
ใช่ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าใครจะเป็นคนหาเจอนะคะ
ซองอยู่ไหนวะ เฮ้ย เขาบอกอยู่บริเวณนั้น ผมหาไม่เจอ
ค่ะตอนนี้ดูเหมือนกับว่ามะตูมจะเจอซองอะไรไม่รู้นะคะ แต่ว่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะคะ เป็นซองไอติมนะคะไม่ใช่ซอง ดาวฤกษ์ดาวเคราะห์นะคะตอนนี้เราก็มาดูกันต่อค่ะว่าใครจะเจอนะคะ
ว้าว เฮ้ยกระจายพื้นที่ ไม่มี ตอนนี้มีเสียงวิจารณ์นะครับไม่ต้องกลัวครับเราเป็นตุ๊ดเราทีมตุ๊ด เฮ้ย ซองอยู่ไหนวะ
เดินแบบไร้ความหวัง
เอ๊ะตอนนี้นะคะมะตูมค่ะ มะตูมมะตูมเจอแล้วนะคะยินดีด้วยนะคะตอนนี้ทีมสีน้ำเงินน่าจะเป็นฝ่ายชนะหรือเปล่าคะ ไม่รู้นะคะเดี๋ยวเราไปนับซองกันอีกทีค่ะ
เดินไปอย่าง
วิ่งเลยไปให้เหมียว
เหงื่อ
วิ่งเลย
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยแบบดราม่าหน่อยดิดราม่าหน่อย
แพ้ครับ
ชนะไอ้สัตว์
แพ้หรือชนะ
ชนะ
จำไว้นะครับทุกคนที่ดูคลิปนี้อย่าสู้แบบลูกผู้ชายใจตุ๊ดเข้าไว้ แต่คุณจะชนะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็ได้ผู้ชนะแล้วนะคะ และสำหรับทีมที่ชนะได้แก่ทีมสีน้ำเงินค่ะ ขอยินดีกับทีมผู้ชนะด้วยนะคะ
ฝาก ฝากถึงไอ้บอลไอ้บอลทีมสีแดง มึงอ่อนมาก ไอ้อ้วน
ไม่ต้องกลัวปัญหาปากเหี่ยวปากดำอีกต่อไป เพียงแค่มีมิสทีนจุ๊บคาร์ลลิช
ค่ะ แล้ววันนี้เราจะมารีวิวให้ดูกันนะคะ ลิปนี้มันดีจริงๆค่ะ ใช้แล้วติดทนนาน กันแดดกันฝนกันลมกันร้อนหนาว และลิปนี้ยังสามารถใช้ได้กับผมด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะสระกี่รอบมันก็ยังติดทนนานอยู่เหมือนเดิมค่ะ
เพียงแค่มีมิสทีนจุ๊บคาร์ลิช
ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ดวงแม่และเป็นหัวใจของระบบสุริยะ มีขนาดประมาณ สามแสนสามหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบ เท่าของมวลโลก ซึ่งจำนวนมวลที่มีอยู่มหาศาลนั้นทำให้ความหนาแน่นภายในดวงอาทิตย์สูงมาก
ทำให้เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันอย่างต่อเนื่อง และปลดปล่อยพลังงานอันมหาศาลออกมา โดยพลังงานที่แผ่ออกมานั้นจะอยู่ในรูปคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เช่นแสง
ดวงอาทิตย์นะคะเป็นดาวเคราะห์เหลืองขนาดใหญ่ปานกลาง มีถือกำเนิดในช่วงปลายๆของวิวัฒนาการเอกภพ มีธาตุองค์ประกอบหนักซึ่งหนักกว่าไฮโดรเจนและฮีเลียม
ดาวพุธ ดาวพุธเป็นดาวที่อยู่ใกล้ กับดวงอาทิตย์มากที่สุด และเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดเล็กที่สุด ศูนย์จุดศูนย์ห้าห้า เท่าของมวลโลก ดาวพุธไม่มีดาวบริวาร
นอกจากดาวพุธจะมีหลุมที่เกิดจากอุกกาบาตแล้ว ยังมีเขาสูงชันที่เกิดในยุคเริ่มต้นของดาว และมีบรรยากาศที่เบาบางมาก
จนแทบเรียกได้ว่าไม่มีบรรยากาศนะคะ ประกอบด้วยอะตอมที่ถูกลมระบบสุริยะพัดพาไล่ไปจนเกือบหมด แกนกลางของมันนะคะ ประกอบด้วยเหล็กที่มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ค่ะ
ดาวศุกร์นะคะ เป็นดาวที่มีขนาดและลักษณะคล้ายโลก แกนกลางของดาวศุกร์เป็นเหล็ก ถูกปกคลุมด้วยซิลิเกตนะคะ
ชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์ก็มีความหนาแน่นกว่าโลกมากถึงกว่า เก้าสิบ เท่า และดาวศุกร์ก็ไม่มีดาวบริวารเป็นของตัวเอง จึงกล่าวได้ว่าดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่มีอุณหภูมิสูงที่สุด โดยมีอุณหภูมิพื้นพื้นผิวสูงถึง สี่ร้อย องศาเซลเซียส
และเป็นผลเนื่องมาจากการที่มีแก๊สเรือนกระจกมากเกินไปในชั้นบรรยากาศ ปัจจุบันยังไม่มีการค้นพบธรณีวิทยาใหม่ๆบนดาวศุกร์ และดาวศุกร์ยังไม่มีสนามแม่เหล็กเพื่อช่วยในการป้องกันชั้นบรรยากาศ
โลกเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ และมีความหนาแน่นมากที่สุดในกลุ่มของดาวเคราะห์ชั้นใน และโลกยังมีการค้นพบว่ามีปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาอยู่ และยังมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่นั่นเอง
ค่ะ โลกนะคะมีน้ำอยู่เป็นจำนวนมาก มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากกลุ่มดาวเคราะห์ดวงอื่นใกล้โลกทั้งหมด และยังเป็นดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวที่มีการเปลี่ยนแปลงของชั้นเปลือกโลกอยู่ค่ะ
ชั้นบรรยากาศของโลกจึงแตกต่างจากดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ เนื่องจากว่ามีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ และมีก๊าซออกซิเจนอิสระอยู่ถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญโลกยังมีดาวเคราะห์บริวารอยู่หนึ่งดวง คือดวงจันทร์
ดาวอังคาร Mars มีระยะห่างจากโลกประมาณ หนึ่งจุดห้า หน่วยดาราศาสตร์ มีขนาดเล็กกว่าโลกและดาวศุกร์ ชั้นบรรยากาศเต็มไปด้วยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์
พื้นผิวของดาวอังคารระเกะระกะด้วยภูเขาไฟจำนวนมาก เช่น โอลิมปัสมอนส์ และหุบเขาลึกชัน เช่น วอลเลส เมอรินิส แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้
ดาวอังคารที่เราเห็นเป็นสีแดงเนื่องจากธาตุเหล็กที่อยู่เต็มพื้นผิวของดาวอังคาร ธาตุเหล็กเนี่ยมีอยู่จำนวนมากทั้งในแกนของดาวอังคารก็เช่นกัน ดาวอังคารมีดาวบริวารอยู่สองดวงด้วยกันก็คือไดมอสและโฟบอส ซึ่งทั้งสองดวงมีลักษณะไม่สมมาตร สันนิษฐานว่าเป็นดาวเคราะห์น้อยที่บังเอิญลอยเข้ามา แล้วถูกแรงดึงดูดของดาวอังคารจับไว้
ดาวพฤหัสมีมวลประมาณ สามร้อยสิบแปด เท่าของมวลโลก นับเป็นมวลมหาศาลถึง สองจุดห้า เท่าของมวลดาวเคราะห์ที่เหลือทั้งหมดรวมกัน
ประกอบด้วยก๊าซไฮโดรเจนและฮีเลียมจำนวนมาก ความร้อนภายในดาวทำให้เกิดคุณลักษณะแบบกึ่งถาวรหลายประการของสภาพของดาว เช่น แถบเมฆและจุดแดงใหญ่
ดาวพฤหัสมีดวงจันทร์เป็นบริวารทั้งหมด หกสิบสาม ดวง มีดวงที่ใหญ่ที่สุดอยู่ สี่ ดวงก็คือ แกนิมีด คาลิสโต ไอโอ และยูโรปา มีลักษณะคล้ายคลึงกับดาวเคราะห์ใกล้โลก
เช่น ภูเขาไฟ และมีกระบวนการความร้อนภายในดวงดาว ดวงจันทร์แกนีมีด เป็นดาวบริวารที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ และมีขนาดใหญ่กว่าดาวพุธเสียอีก
ดาวเสาร์เป็นดาวที่มีระยะห่างจากดวงอาทิตย์ เก้าจุดห้า หน่วยดาราศาสตร์ เป็นดาวที่มีลักษณะโดดเด่น เนื่องจากมีวงแหวนขนาดใหญ่และสังเกตเห็นได้ชัด ลักษณะของดาวรวมถึงลักษณะของสภาพชั้นบรรยากาศ มีความคล้ายคลึงกับดาวพฤหัส แต่มีขนาดมวลน้อยกว่ามาก โดยมีมวลประมาณ เก้าสิบห้า เท่าของดาวโลก และมีดวงจันทร์บริวารที่รู้จักแล้ว หกสิบ ดวง และอีก สาม ดวงยังไม่ได้รับการรับรอง
ในจำนวนดวงจันทร์ทั้งหมดมีอยู่สองดวงที่มีลักษณะทางธรณีวิทยาที่มีการเปลี่ยนแปลง ทั้งๆที่มี ทั้งๆที่มี องค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นน้ำแข็ง ก็คือดวงจันทร์ไททันและเอนเซลาดัส ดวงจันทร์ไททันนั้นมี ขนาดใหญ่กว่าดาวพุธ แล้วก็เป็นดวงจันทร์บริวารเพียงดวงเดียวในระบบสุริยะที่มีชั้นบรรยากาศ
ดาวยูเรนัสมีขนาด สิบสี่ เท่าของโลก เป็นดาวเคราะห์ ที่น้อยที่สุดในระบบสุริยะชั้นนอก แล้วก็ดาวยูเรนัสจะโคจรรอบดวงอาทิตย์ไม่เหมือน จากดาวอื่นจะโคจรแบบตะแคงตะแคงข้าง
โดยความเร็วของแกนนะครับจะมีความเร็วมากกว่า เก้าสิบองศาเมื่อเทียบกับสุริยะหน้าวิถี และมีความเย็นมากกว่าดาวแก๊สดวงอื่นๆ จึงแผ่ความร้อนมาสู่อวกาศได้น้อยกว่า
ดาวยูเรนัสนะครับ มีบริวารอยู่ ยี่สิบเจ็ด ดวง ดาวบริวารใหญ่ๆก็มี อ่าไออาเนียน โอบิรอน เอเลียน แล้วก็มิแรนดา
ดาวเนปจูนนะครับผมเป็นดาวที่มีขนาดเล็กกว่าโลกแต่มีมวลมากกว่าดาวเสาร์ถึง สิบเจ็ด เท่านะครับและเป็นดาวที่ให้ความร้อนจากแกนกลางมีบริวารเป็นดวงจันทร์ทั้งหมด สิบสาม ดวงดวงที่ใหญ่ที่สุดชื่อว่าไททันนะครับผมซึ่งดาวไททันนี้เป็นดาวที่มีการแปรเปลี่ยนทางธรณีวิทยาตลอดเช่นการเกิดภูเขาไฟการเกิดน้ำพุร้อนและการแปรเปลี่ยนของธาตุต่างๆ
ดาวเนปจูนมีวงแหวนสี่วง แต่ละวงมีความสว่างไม่มากนัก เพราะประกอบด้วยอนุภาคที่เป็นฝุ่นผง ขนาดเล็กจนถึงขนาด สิบ เมตร เช่นเดียวกับดาวยูเรนัสและดาวพฤหัส
ครั้งนี้จะไม่เหมือนกับครั้งที่แล้ว ไม่ตาย แผนนี้ชื่อว่าแผนใจตุ๊ดครับ คือเราจะหลบก่อน และให้พวกมันวิ่งไปฆ่ากันเองจนตาย เราจะชนะ